สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชุเองค่ะ วันนี้พี่ชุจะมารีวิวชุดนอนรุ่นนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่ชุ พี่ชุฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จีสติงรุ่นนี้นะคะ จะเป็นผ้าซีทรูค่ะ เราสามารถมองทะลุไปถึงด้านในได้เลยค่ะ ด้านบนของเขาจะเป็นสายเดี่ยว สามารถปรับสั้นยาวได้ค่ะ ไล่ลงมานะคะ จะเป็นผ้าลูกไม้ค่ะ จะมีโบตรงกลางอยู่ตรงหน้าอกตรงนี้ด้วยนะคะ จากหน้าอกไล่ลงมาจนถึงชายกระโปรง จะเปิดด้านหน้าค่ะ จะเปิดด้านหน้าค่ะ รุ่นนี้ 1 ชุดจะได้ 2 ชิ้น ได้ชุดบวก G string ค่ะ G string ของเขาจะไม่เหมือนกับ G string รุ่นอื่นนะคะ G string รุ่นอื่นจะเป็นสามเหลี่ยมปิดด้านหน้าค่ะ G string รุ่นนี้จะเปิดเป้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของชุดนี้สายปรับสั้นยาวค่ะ ผ้าลูกไม้จากด้านหน้าไล่มาจนถึงด้านหลังเลยค่ะ รอบอกของรุ่นนี้นะคะ จะไม่เกิน 32 นิ้วค่ะ เอวไม่เกิน 30 สะโพกไม่เกิน 34 นิ้ว น้ำหนักตัวไม่เกิน 60 กิโลกรัมค่ะ ความยาวของชุดอยู่ที่ 22 นิ้วค่ะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 7 สี จะมีสีขาว สีชมพูอ่อน สีฟ้า สีชมพูเข้ม สีม่วง สีแดง แล้วก็สีดำค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบใส่ผ้าซีทรูนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งค่ะที่น่าใส่ วันนี้พี่ชุขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ